ศีลห้าเป็นปกติ ของ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่คนสัตว์สิ่งของ อยู่ร่วมกัน ไม่เบียดเบียน ไม่ทำร้ายทำลายตัวเอง ไม่ทำร้าย ทำลายซึ่งกันและกัน อยู่กันเป็นพี่น้อง ประคับประคองหล่อเลี้ยงรักษาดูแลตัวตรา ตัวเองซึ่งกันและกัน ให้ รับ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัด ไม่คับแคบ ด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศีลห้าปกติ เป็นทาน ศีลสมาธิ กิเลสโลภโกรธหลง ที่อยู่ในตัวของคนสัตว์สิ่งของ บังคับควบคุม สั่งการ หลอกลวงต้มตุ๋น ให้คนสัตว์สิ่งของ ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า กิเลส บังคับ หลอกลวงต้มตุ๋น ให้คนสัตว์สิ่งของไม่มีทาน ไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลทั้งห้าข้อ คนสัตว์สิ่งของไม่มีศีลทั้งห้าข้อ เกิดจากการบังคับหลอกลวงต้มตุ๋น ของกิเลส ที่เป็นเครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียด ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม ไม่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา รูปแบบของการไม่มีศีลห้า เป็นรูปแบบของการบังคับ หลอกลวงต้มตุ๋น จากกิเลส ที่เป็นอาการของโลภ โกรธหลง เป็นอาการของ การบังคับ หลอกลวงต้มตุ๋น ทำให้คนสัตว์สิ่งของไม่มีศีลห้าข้อ ทำให้คนสัตว์สิ่งของ อาฆาตมาตร้าย เบียดเบียนจองเวร เป็นคู่กรรมคู่เวร เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ ทำร้ายทำลายตัวเอง ทำร้าย ทำลายซึ่งกันและกัน กิเลส บังคับให้เกิดให้แก่ให้เจ็บให้ตาย บังคับให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ บังคับหลอกลวงต้มตุ๋น ให้เกิดสงคราม การทำลายล้าง เกิดภัยพิบัติ ขาดแคลนทรัพย์สมบัติ อาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ขาดแคลนทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เกิดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นรูปแบบของ การบังคับ ควบคุมหลอกลวงต้มตุ๋น จากกิเลส ทำให้ไม่มีศีลห้าข้อ ทำให้อยู่ในสภาพ ทำร้ายทำลาย ฆ่า ตัวเอง ซึ่งกันและกัน ระหว่าง ตัวเองคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด อยู่ในสภาพ ขโมย ปล้น แย่งชิง อยู่ในสภาพ ที่มักมากในกาม ในสภาพโกหกหลอกลวงต้มตุ๋น อยู่ในสภาพ เมา เลื่อนลอยหลับไหล ไม่เป็นผู้รู้ ไม่เป็นผู้ตื่นไม่เป็นผู้เบิกบาน ไม่ยิ้มแย้มไม่แจ่มใส ไม่กว้างขวาง เป็นกิเลสโลภโกรธหลงเป็นสภาพของไม่มีศีลห้าข้อ กิเลสที่บังคับให้คนสัตว์สิ่งของเกิดแก่เจ็บตาย ทำให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ บังคับ ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซาก คนสัตว์สิ่งของ มีกิเลส ยึดพื้นที่ ภายในธาตุ ที่ประกอบเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ธาตุ ที่เป็นซากคนสัตว์สิ่งของ กิเลสบังคับควบคุม ได้มาก ซากคนสัตว์สิ่งของ เมื่อเข้ามาในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นองค์ประกอบของชีวิตเป็นอย่างอยู่ อย่าง ใกล้ชิด ทำให้กิเลสที่มีอยู่มากในซากคนสัตว์สิ่งของเข้าไปในตัวคนสัตว์สิ่งของ ทำให้ธาตุ ที่อยู่ในซากคนสัตว์สิ่งของ เข้าไปในตัวคนสัตว์สิ่งของ ทำให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของมีกิเลสเพิ่มขึ้น ทำให้มีธาตุ ที่เป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสบังคับควบคุมได้มาก เข้าไปอยู่ ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เข้าไป เป็นองค์ประกอบของชีวิตเป็นยังอยู่ ใกล้ชิดคนสัตว์สิ่งของ ทำให้กิเลส ไหลเวียน อยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ ไหลเวียนระหว่างคนสัตว์สิ่งของซากคนสัตว์สิ่งของ บังคับควบคุม ให้คนสัตว์สิ่งของ ไม่มีศีลห้าข้อ ไม่มีทาน ไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่มีการรวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่รู้จักตัวเอง ตัวเองเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่รับรู้ ถึงบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ศรัทธาไม่เลื่อมใสบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ศรัทธาไม่เลื่อมใส ไม่พึ่งพาอาศัย ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ถูกกิเลสบังคับ หลอกลวงต้มตุ๋น ให้อยู่กับ วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ชุลมุน พัวพัน อยู่กับแผนผัง สำเร็จเวลาของกิเลส ที่หลอกลวง ไม่ให้เวลา กับแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รูปแบบของกิเลส ที่หลอกลวงต้มตุ๋น ปิดบังอำพรางบิดเบือน ไม่ให้รู้ว่า บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ที่มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ มีจำนวนปริมาณ ที่มากกว่ากิเลส ที่อยู่ใน นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมกิเลสของธรรมทั้งหมด รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทั้งหมด ดึงดูดบ่อเกิด ทำให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆเกิดขึ้น ตลอดเวลาไม่ซ้ำ ทำให้ได้ธาตุใหม่ๆทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อประกอบเป็น ส่วนของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นใหม่ๆไม่ซ้ำ เกิดขึ้นตลอดเวลาเป็นปกติ กิเลสบังคับปิดบังหลอกลวงต้มตุ๋นไม่ให้รู้ ไม่ให้พึ่งพาอาศัยไม่ให้ศรัทธาเลื่อมใส ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส เพื่อบิดเบือน เบี่ยงเบน ปิดบังหลอกลวงต้มตุ๋น ไม่ให้คนสัตว์สิ่งของรู้จักตัวของตัวเอง ที่เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพมีจำนวนมีปริมาณ ที่มากกว่ากิเลส ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอยู่ตลอดเวลา เปลี่ยนแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สำเร็จอยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ เป็นปกติของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างทานศีลสมาธิปกติ สร้างศีลห้าข้อ บังคับควบคุมสั่งการสร้างหล่อเลี้ยงรักษา ให้คนสัตว์สิ่งของ เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน อาหาร เป็นพืชเป็นแร่ธาตุ อาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่ใช่ซากคนสัตว์สิ่งของ ไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ในโครงสร้างกทมขอ ที่บังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย บังคับให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ บังคับให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้กิเลสบังคับ ไม่ให้มีศีลห้าข้อ ไม่ให้มีทานศีลสมาธิ ไม่ให้เกิดเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลสบังคับ ให้อยู่ในโลภโกรธหลง อยู่ในการต้มตุ๋นหลอกลวงจากกิเลส หลอกลวง ต้มตุ๋นว่าซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้อยู่ ในวิบัติ ในบาป อกุศลที่กิเลส ตั้งแผนผังสำเร็จไว้ ที่มีมาก ในซาก คนสัตว์สิ่งของ ที่มีอยู่ในธาตุ ที่ประกอบเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ซากคนสัตว์สิ่งของ มี BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่แกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายของซากคนสัตว์สิ่งของ มีน้อย มีน้อยกว่า ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ที่มีบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไหลเวียน อยู่ในแกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกาย คน สัตว์สิ่งของ ยุค ที่ คนสัตว์สิ่งของ เลื่อมใสศรัทธาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร แกนกลางเส้นทางสายกลางร่างกายคนสัตว์สิ่งของ มีบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอยู่มาก คนสัตว์สิ่งของที่ถูกบังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ซากคนสัตว์สิ่งของ มีกิเลส ที่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีอยู่มาก ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีอยู่มาก ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ รุกพื้นที่ ของการไหลเวียนของกิเลส ที่อยู่ในซากคนสัตว์สิ่งของ ทำให้ซาก ของคนสัตว์สิ่งของ หายไป อย่างรวดเร็ว ในยุค ที่คนสัตว์สิ่งของ ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยตัวเอง ทำให้ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีมาก รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรมของธรรมกิเลส ของธาตุทุกธาตุ ที่เป็นของธรรมทุกธรรม เพื่อดึงดูดบ่อเกิดให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้มากๆในเวลาที่รวดเร็ว ได้ธาตุใหม่ๆทั้งละเอียดทั้งหยาบให้เป็นของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ มากๆในเวลาที่รวดเร็ว ทำให้ซาก คนสัตว์สิ่งของหายไป ด้วยการยึดพื้นที่ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ยึดพื้นที่กิเลส ที่ยึดธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ให้มาเป็นของ ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ซากคนสัตว์สิ่งของหายไป ในยุค ที่คนสัตว์สิ่งของ เลื่อมใสศรัทธาตัวเองพึ่งพาอาศัยตัวเอง ที่เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ อาหารที่เป็นพืชแร่ธาตุ อาหารไม่ใช่ ซากคนสัตว์สิ่งของ อาหารที่เป็นพืชแร่ธาตุ มีองค์ประกอบ ของอาหารครบถ้วน ทำให้เพียงพอ ทำให้ ร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ ถูกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร บังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษาดูแลประคับประคอง ให้เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษ ให้เกิดเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข มีตัวตนยั่งยืนมากยิ่งขึ้น เรื่อยๆ ร่างกาย เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ไหลเวียนให้บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้มากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็นปกติ ของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้ธรรมทุกธรรม ถูกพัฒนาปรับปรุง ถูกดึงดูดบ่อเกิดจากศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ได้ตลอดเวลา ทำให้ธรรมทุกธรรมได้ประโยชน์ร่วมกัน ยุติการเบียดเบียนเปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหมดได้ตลอดเวลา จากการทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นศูนย์กลางดึงดูดบ่อเกิด รวม ของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อให้ได้ต้นแบบอย่างสมบูรณ์จากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นเครื่องจักรละเอียดเป็นพลังงานละเอียด บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ทำให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้นำให้เราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างปลอดภัยไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด ด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป